บสวัสดีครับพี่เก๋สวัสดีครับ สวัสดีพี่โฟครับ สวัสดีคุณพี่ฟิล์มครับผมสวัสดีน้องเมย์สวัสดีคุณพี่จินตนาครับผม สวัสดีครับ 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 เสื้อเสื้อสวยขอบคุณครับผมก็ช่วงที่วันหยุดแหละทุกคนผมไปซื้อเสื้อผ้ามา ไปซื้อเสื้อผ้ามาเยอะมากๆเลย แต่ก็ถามว่าพอใจไหมก็ยังไม่พอใจนะ เพราะว่า นั่นปีหนึ่งอ่ะนะจะซื้อซื้อเสื้อผ้าครั้งหนึ่งถ้าเป็นตัวแนทนะ ปีหนึ่งนายจะซื้อครั้งหนึ่งเสื้อผ้า
ลมหอม หนูลมแม่อยู่นู่น
สวัสดีครับคุณคุณ คุณคุณกูกา สวัสดีคุณสุทินครับผมสวัสดีคุณพี่ประทวนครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พระพระนิชพระ
ผ้านี้ใส่สบายใส่สบายครับ แต่ว่ามันจะคันแต่ผมก็ยังยังหวั่นๆอยู่ว่า
กลับหน้าวัดเลยพระนิถา
คือตอนเนี้ยข้างในมันมันเพิ่งซักมามันก็ยังโอเคอยู่ใช่ไหมแต่คือตอนเนี้ยผมกลัวว่าถ้าซักอีกครั้งหนึ่งอะมันจะเป็นขุยๆแล้วมันก็จะคันไงเป็นคนแพ้ผ้าอย่างนี้ด้วยต้นอยู่แล้วเหมือนกันเลยใช่ครับตอนนี้คืออยู่แล้วเหมือนกันหมดเพราะข้างล่างมันร้อน ข้างล่างมันร้อนสวัสดีพี่เมย์สวัสดีครับ ข้างล่างมันร้อนข้างล่างมันร้อน ต้องอยู่ข้างบนก่อน สวัสดีครับ สวัสดีพี่แสงเดือนครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณแม่อุไรรัตน์ด้วยครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผม <laughs> ผมเป็นคนชอบใส่เสื้ออย่างนี้ถ้าแบบถ้าแบบเป็นคนที่ใส่เสื้อแบบว่าเป็นคนไม่ชอบใส่เสื้อเชิ้ตแล้วติดกระดุม รู้สึกว่าอึดอัด ไม่ได้อยากโชว์อะไรนะทุกคนแต่คือมันเป็นอย่างนี้จริงๆสวัสดีคุณพี่นัตตี้ด้วยสวัสดีคุณปราณีสวัสดีคุณพี่อ้อยทิพย์ด้วยครับผม ใครอ่ะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ฝนตกเปล่าครับฝนตกเปล่าครับไม่ตกครับวันนี้ไม่มีฝนแน่นอน ไปดูเติ้ลดูเลยจ้าตามสบายเลยจ้า สวัสดีครับ ทำไมหล่อขึ้นทุกวันขนาดนี้ผมก็ พัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยทุกคนเพราะว่าเรามาจากต้นทุนของการที่เราไม่ได้หล่อไม่ได้ดูดีอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แล้วพอวันหนึ่งที่เรามาอยู่ตรงนี้เนี่ยมันก็ต้องแต่งตัวบ้างอะไรบ้างเพื่ออะไรเพื่อ อย่างแรกเลยมันก็ทำให้เพื่อให้คนเข้ามาหาเรามากขึ้นแหละ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องการเนาะเพื่อให้คนเข้ามาหาเรามากขึ้นแล้วก็ในอะไรหลายๆอย่างลุงป้อมครับ ในอะไรหลายๆอย่างที่ ที่ ที่เราต้องเอ่อ ต้องทำเพื่อให้ตัวเองดูดีขึ้นหนึ่งคนที่ติดตามเราอยู่แล้วเขาจะได้ ได้ภูมิใจว่าเออศิลปินที่ฉันติดตามเนี่ยเขาดูดีนะเวลาไปบอกใครว่าติดตามเขาจะติดตามแนท แนทแต่งตัวดูดีนะเขาโอเคนะอันนี้คือสิ่งที่ผมพยายามที่จะอยากที่จะสื่อให้ให้กับคนที่ติดตามผมได้ภูมิใจว่าเออคุณไม่ผิดหรอกที่คุณติดตามผมไม่ไม่เสียใจแน่นอนสองคนที่ คนที่ไม่เคยติดตามผมอยากจะมาติดตามผมก็อย่างน้อยโปรไฟล์เราต้องดีอ่ะที่จะให้คนมาติดตามถามว่ามันก็มีช่วงที่ผ่านมาในช่วงที่ผ่านมาที่ผมอาจจะแบบว่าใส่เสื้อยืดหรือว่าใส่อะไรบ่อยๆเพราะว่า
อาจจะเอายังไงว่ากันไปเดี๋ยวขยับแล้วขยับอีก
หนึ่งบางทีมันก็ต้องมี ช่วงผ่อนคลายบ้างเนาะรีแลกซ์บ้างแต่คือช่วงที่ผ่านมาเราวิ่งงานเยอะไงจนเราไม่มีเวลาได้แต่งตัวแต่ตอนนี้เราก็กลับมาแล้วเรากลับมาแล้ว ผมมาร์กหน้าทุกคืนอ่ะแบบผมมาร์กหน้าทุกคืนนะแบบ มาร์กหน้าก่อนนอนทุกคืนคืออะไรเต็มที่ทุกคืนเลย เขาคือใครอ่ะเขา <laughs> ผมมาร์กหน้าทุกคืนนะ ขอบคุณครับมาร์กหน้าทุกคืนแล้วก็
ทำไมสายไฟเขาขึงกันตึงวะ
ดูแลตัวเองทุกคืน งงตัวเองดูน้องคุยเพลินดี ดูไปเรื่อยพี่ ดูไปเรื่อยแต่ผมอาจจะเป็นคนที่ชอบกินขนมจุ๊บจิ๊บจิ๊บบางทีก็อาจจะแบบว่า อาจจะทำให้แบบดูดูดูเต็มดูอ้วนบ้างอะไรเงี้ยแต่คือเป็นคนแบบเป็นคนพลังอยู่ที่ความหวานไง แซมนี้ดูสบายเป็นผู้ชายอบอุ่นขอบคุณครับก็ถ้าใครรักผู้ชายอบอุ่นก็ มาทางนี้นะครับตอนนี้ผู้ชายอบอุ่นก็ต้องการความรักความอุ่นอย่างมากเลย อืม ขอบคุณครับ คืนนี้เรื่องลูกเขยซ่าพ่อตาแสบครับ หน้าใสขึ้นแต่จริงๆไม่อ้วนนะขอบคุณครับ พ่อไมโครเวฟใช่ไหมครับ <laughs> ก็แล้วแต่คนชอบครับบางคนก็จะไม่ชอบผู้ชายอบอุ่นแต่อย่างคืออย่างผมอะ ผมก็มีหลายๆมุมผมก็มีมุมดุมุมมุมเฮฮามุมอบอุ่นผมมีทุกมุมแต่คือแล้วแต่คนจะชอบว่าคุณจะชอบมุมไหนมันก็คือตัวผมมาแหละ แล้วแต่คนจะชอบว่าชอบมุมไหนคือให้ชอบที่เป็นตัวตัวเราอะแล้วมันจะมีความสุข ใช่ไหม อย่างทุกวันนี้ใครใครที่เข้ามาหาแนทใครที่นู่นนั่นก็คือให้ให้เข้ามาแล้วก็ ให้ชอบให้ชอบในในในสิ่งที่มันเป็นตัวตนของเราอะ ทุกอย่างมันจะง่ายมาก เรานะครับฝากทุกคนมาชมมาเชียร์แล้วก็มาให้กำลังใจกันด้วยนะครับ พ่อหมีเล่นเป็นใครครับวันนี้พ่อหมีจะเล่นเป็นจอมกษัตริย์สีเพชรครับ ศิลปินศิลปินประจำของบ้านบารมีก็จะจะอยู่เป็นตัวเป็นเป็นตัวหลักอยู่เหมือนเดิมแต่พ่อหมีก็จะเป็นเป็นตัวกษัตริย์กษัตริย์สีเพชร เป็นเจ้าสีเพชร ตามน้องนุ่นมารักบ้านบารมีค่ะขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับวันนี้พี่นัทหล่ออีกแล้วก็อยากหล่อบ้างอ่ะมันไม่ค่อยได้หล่อกับเขาเลยอ่ะใช่ไหม คือมันก็นานๆทีที่เราจะได้แบบว่าได้แต่งตัวอะไรเงี้ยแต่คือตอนนี้คือ เริ่มอยู่ตัวและเริ่มจัดสรรเวลาถูกแล้วว่า เราจะต้องแต่งเวลาไหนประมาณไหนแล้วก็ ทำยังไงดีให้มันให้มัน ให้มันได้แต่งตัวตลอดเวลา มันกลายเป็นว่า มันกลายเป็นว่าอะไรวะมันกลายเป็นว่าเราเนี่ยต้อง ต้องตื่นไวกว่าปกติประมาณครึ่งชั่วโมงเพื่อมาแต่งตัวนี่แหละแต่ก็ก็คุ้มดี แต่งแล้วมีคนชื่นชมเราก็เราก็ดีใจ ใส่ใจนี้ดูดูขอบคุณครับวันนี้มีออร่าเป็นขอบคุณครับพี่จ๊บแจง ก็ไม่รู้ว่าออร่าที่ที่มันที่มันเกิดขึ้นในวันเนี้ยมันจะพอทำให้ได้ระบบตุ้งระบบติ้งกับเขาบ้างเปล่า เมื่อวานเนี้ยนะได้ระบบติ้งไปสิบเจ็ดใบแดงเองนะทุกคนงั้นวันนี้คือคงต้องฝากทุกคนแล้วนะวันนี้เป็นงานใหญ่นะครับเป็นงานที่มีพ่อหมีเฉลิมชัยมารับเชิญด้วย เอฟ ซี ก็คงจะมากันมากมายฝากทุกคนช่วยตุ้งช่วยติ้งให้กับแน็กคนละหนึ่งใบแดงสองใบแดงนะครับเมื่อวานนี้ได้ไปแค่สิบเจ็ดเองอะเมื่อวานนี้หงอยเหงามาก เพิ่งดูคลิปครับเบบีอ๋อเป็นไงอะอันนั้นพอได้ไหม ครับเบบีพอได้ไหม ลุงป้อมป้อมครับลุงป้อมน้องเข้ามายัง ไอ้น้องออยอ่ะ เห็นวนๆมาอยู่เมื่อกี้อ๋อโอเคครับ ใช่ครับวันนี้พ่อหมีร่วมทำการแสดงด้วยครับผม พ่อหมีร่วมทำการแสดงด้วย วันนี้ ตรงให้น้องให้น้องนุหมดแล้วอ๋อครับไม่เป็นไรครับให้น้องนุก็เต็มที่เลยเพราะว่า ก็รักใครชอบใครก็ตรงให้คนนั้นได้เลยแต่ถ้าใครชอบพี่แนทรักพี่แนทก็สามารถตรงให้พี่แนทได้เลยนะครับผมตอนแต่งหน้ามาใหม่นะที่กำลังไปสนามบินขึ้นก็อ๋อผมก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นผมจะได้มาแต่งวะนะเอ้ยไม่รู้ว่าจะได้มาไลฟ์ป่ะนะ สวัสดีครับพี่ก้อยสวัสดีครับถ้าให้ให้ไปก่อนเลยพี่ <laughs> ให้ไปก่อนเลยฝากทุกคนด้วยนะครับตรงติงที่เลขนี้ได้เลยนะครับสวัสดีพระขมลด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่แหววสวัสดีครับ รอจังครับขอบคุณครับ ฝากวันนี้ด้วยนะ อย่ายิ้มสิใจละลายแล้ว <laughs> ขอบคุณครับพี่จุ๊บแจง สีผมหล่อเนี่ย ตอนแรกตอนแรกเหมือนเหมือนจะไม่สวยตอนแรกอะตอนแรกที่ทำมารู้สึกแบบ เฮ้ยตอนแรกรู้สึกว่าว่าเฮ้ยมัน ไม่นั่นมากเลยว่ะแบบมันมันมันสว่างเกินไปปะวะอะไรเงี้ยแบบที่ร้านแต่ก็ยังแบบตั้งเอาไงดีวะไงดีวะพอเสร็จปุ๊บเออ เอา ได้ลองดูพอลองหลายวันมาก็โอเคสวัสดีจ้าสวัสดีครับพี่พักขมลสวัสดีครับขอบคุณหนึ่งใบแดงด้วยนะครับผมจากใครเอ่ย หนูเพิ่งไปเจอมาค่ะอ๋อขอบคุณครับ พี่แนทถามได้ไหมพี่ไม้เล่นเป็นใครพี่ไม้ก็เป็นตัวเดิมไงครับพี่ไม้ก็เป็นไกรสอนเหมือนเดิมครับรอบที่แล้วพี่ไม้ก็เป็นไกรสอนสวยนะชอบชอบเออผมก็เริ่มชอบแหละ พี่ก้อยพรุ่งนี้มาเปล่าที่ร้านนาวามาเปล่า ทุกคนตอนนี้นะตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ สี่แสนกว่านะสำหรับ สำหรับเอ่อเพลงแอบรักนะครับฝากไปปั่นยอดกันด้วยนะครับขอบคุณคุณพี่อ้อมซ่าด้วยครับที่ประเดิมมาให้นะครับผม พี่ต้องพี่ทำสี ผมทำสีต้องใช่ครับก็ทำสีไปก็ต้องสระไปถึงจะสวยครับ วันนี้ใส่ชุดลายเดียวกับออยมันเป็นความบังเอิญหรือเปล่าเห็นอยู่ในไลฟ์อยู่เห็นในไลฟ์อยู่น่าจะเป็นความบังเอิญครับเป็นความบังเอิญ แต่เสื้อผ้ามันก็หนีไม่พ้นหรอกทุกคนสีพื้นสีขาวสีดำลายทางลายตารางมันหนีไม่พ้นหรอกไปจ้าเจอกันเจอกันครับ ชอบสีผมกับสีเสื้อแมทกันมากขอบคุณครับเนี่ยแหละคือสิ่งที่ผมไปซื้อเสื้อตรงนี้มาเพราะว่าวันหยุดผมผมไปพักผ่อนแล้วผมก็ไปไปตามห้างมาแล้วก็ไปเจอเสื้อตัวเนี้ย มันสวยมันถูกใจมากเพราะว่ามันเข้ากับสีผมเรามาก สวัสดีครับคุณอ้ำสวัสดีครับ สวัสดีคุณพี่ยุวรักษ์ด้วยนะครับสวัสดีครับ แบบใดท้าแบบใดแบบใดท้าแบบใดจึงกัดจึงไปไปไรจึงเก๋
หน้าตายังสวยหุ่นก็ยังเซ็กซี่ถึงแก่แต่ก็มีดีกรีถึงแก่แต่ก็มีดีกรีเบิ่งให้ดีๆสิมีคน
สวัสดีครับพี่ลุงหมูสวัสดีครับทุกคน เร็วมาฝากระบบติ้งกันตอนนี้คนละหนึ่งใบแดงเร็ว ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งใบแดงท้วน <laughs> ยังรออีกเยอะเลย ยังรออีกเยอะเลย ผมส่งคนคนเสื้อผมส่งเสื้อส่งคนหล่อโอเคนึกว่าคนส่งแก๊ส <laughs> ขอบคุณสองใบแดงครับผมมาแล้วสองใบแดงครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับมาแล้วสองใบแดง ขอบคุณครับ ก็เนี่ยคือผมมันจะกินไว้เลยแล้วก็ กินอีกด้วยเนี่ยผมจะกินไว้เลยแล้วก็ ตอนแต่งหน้าลิเกตอนอะไรก็จะก็จะไม่กินแหละอืม ขอบคุณพี่โบวี่ครับมาแล้วคนใจดีมาอีกหนึ่งคนแล้ว ทุกคนอย่าทิ้งพี่แนทนะ เร็วจัดมาคนละหนึ่งใบแดงเร็วระบบตรงระบบติ้งเร็ว คนละหนึ่งใบแดงเป็นกำลังใจพี่แนทหน่อยวันนี้วันนี้งานใหญ่เด้อ เดี๋ยวจะอายเขานะพี่น้ำสวัสดีครับ อืม ขอบคุณครับขอบคุณสามใบแดงครับ สวัสดีน้องใบด้วยจ้า ขอบคุณแม่นีพ่อกบด้วยครับ ขอบคุณครับใบแดงใบที่สี่มาแล้ว สวัสดีครับน้องใบ ขอบคุณพี่แบวิภาครับ ขอบคุณครับหกใบแดงแล้วครับสองใบแดงของใครเอ่ยหกใบแดงแล้วขอบคุณครับ ขอบคุณพี่หญิงอ้อยครับ เพราะว่าพี่เป็นคนหวานไงพี่ก็เลยต้องกินขนมหวานพี่ต้องเติมความหวานให้กับตัวเองเพราะว่าพี่จะได้ไปแจกความหวานให้กับน้องๆทุกคนไงน้องใบเข้าใจไหมเดี๋ยวน้องใบมาพี่ก็แจกความหวานกับน้องใบ โอ้โหสวัสดีครับน้องกระต่าย คุณแนทนะพอผอมลงคุณแนทก็เติมอีกมันดูห่อเหี่ยวอ่ะมันมันอาจจะเป็นตัวเราเองนะมันอาจจะเป็น energy ในตัวเองคือพอเราไม่ได้กินของหวานแล้วเราดูห่อเหี่ยวเราดูแบบ มันดูไม่ค่อยตื่นว่ะมันดูไม่ค่อยแบบพอมันเหมือนน้ำน้ำตาลในร่างกายมันไม่ดีอ่ะเออมันไม่พออะไรเงี้ย สวัสดีครับน้องกระต่าย น้องกระต่ายเข้ามาแล้ววันนี้ วันนี้พี่หล่อขนาดนี้จ่ายสักสิบใบแดงได้ไหมในใน ในข้อหาที่พี่หล่อขนาดนี้ ครับพี่โอเคครับ หืม ตอนนี้สิบหกใบเอ้ยตอนนี้หกใบแดงนะทุกคนอ่ะขอสี่ใบแดงให้ครบสิบก่อน ใครก็ได้สี่คนคนละหนึ่งใบแดงให้ครบสิบก่อน สวัสดีคุณอาทิตย์ด้วยครับ เคยเป็นแบบเหมือนแบบพอเรากินของหวานแล้วแบบเออ ว้าวอย่างเงี้ยเรากินของหวานแล้วว้าว เมื่อคืนไปย้อนดูตัวเองมาทำไม่นี่ขำกันนะโอ้ว้าวโอเคอ๋อโอเค